บทที่762แค้นนี้ต้องชำระ เม่กงจือจับมือเสี่ยวซานและกระซิบว่าสัญญากับข้าเจ้าต้องสบายดีหลังจากที่เจ้ากลับไปแล้วอย่าตื่นเต้นมากเกินไป เสี่ยวซานพยักหน้า อารมณ์ที่ซับซ้อนแวบเข้ามาในดวงตาของเขาอย่างช้าๆอย่ากังวลข้าจะทำ เม่กงจือกล่าวเบาๆว่าเจ้าทำได้ดีแล้วทำอะไรไม่ได้อย่างน้อยก็ถือว่าเราเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เราทำงานหนักและเมื่อเราเป็นจักรพรรดิเราจะสามารถเพื่อปกป้องเผ่าของเราได้อย่างแท้จริง แม้ว่าทั้งคู่จะปลอบใจกันแต่ก็ยังรู้สึกถึงความเศร้าลึกและความโกรธที่ควบคุมไม่ได้ของกันและกัน มาเถอะจู่ๆเสี่ยวซานก็พูดด้วยเสียงต่ำร่างของเม่กงจือสั่นเล็กน้อยและก้มศีรษะลงโดยไม่รู้ตัวเธอไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับท่านตาของเธออย่างไร แสงวูบวับลมหายใจอันหนาวเหน็บพัดเข้ามาและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนลมกระโชกแรงดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เสี่ยวซานในทันที เสี่ยวซานก็ก้มศีรษะลงและกอดเม่กงจือ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่จ้องมองพวกเขาด้วยดวงตาที่เร่าร้อนผ่านไปนาน เขาพูดอย่างเย็นชาเจ้าคิดได้แล้วหรือตอนนี้ เสี่ยวซานค่อยๆเงยศีรษะขึ้นดวงตาของเขาก็สงบลง พวกเขากลับมาแล้วพวกเขาไม่เต็มใจที่จะสละทุกอย่างเกี่ยวกับราชสำนักอย่างแน่นอน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวพูดเบาๆว่าข้าจะตอบคำถามนี้ในคำพูดของจิ้งจอกสวรรค์เจ้าจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่าแม้ว่ามนุษย์จะอ่อนแอแต่ก็ฉลาดกว่าสายพันธุ์อื่นๆแน่นอนว่าพรสวรรค์ของเผ่าพันธุ์นั้นสำคัญแต่สมองก็สำคัญกว่าแค่มีสติปัญญาเพียงพอเท่านั้นที่เจ้าจะพบโอกาส มันเหมือนกับว่ามนุษย์ไม่มีพรสวรรค์แต่พวกเขาสามารถบรรลุการเปลี่ยนแปลงของอสูรและเทพเจ้าได้ ความเร็วในการแพร่พันธุ์ของมนุษย์นั้นเหนือกว่าอสูรส่วนใหญ่ไม่ต้องพูดถึงพูด หากกลุ่มดังกล่าวไม่ถูกจำกัดอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะให้เกิดผลกระทบต่อศาลบรรพบุรุษอย่างใหญ่หลวง การปรากฏตัวของเจ้าพิสูจน์สิ่งนี้ไม่ได้หรือมันพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริง เจ้าเป็นเจ้าของสุดยอดสายเลือดคนแรกที่ข้าเคยพบสิ่งที่ข้าควรทำตอนนี้คือฆ่าเจ้าโดยตรงเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต จิ้งจอกสวรรค์ฆ่ามนุษย์ความเกลียดชังนี้ข้าเชื่อว่าเจ้าจะไม่ลืมในความเป็นมนุษย์ของเจ้านี่คือธรรมชาติของมนุษย์ ยังมีคำกล่าวที่ว่ามนุษย์มีพรสวรรค์ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการสื่อสารกับโลกที่สายพันธุ์อื่นไม่มีและเป็นที่ชื่นชอบของสวรรค์และโลก เพียงว่าบนดาวสีฟ้าโชคถูกรวบรวมโดยชนเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ทำให้เจ้าขาดความก้าวหน้าของมนุษย์ นี่คือสิ่งที่ยายของเสี่ยวเม่พูดกับข้าจนกระทั่งเธอตายเธอคิดว่าเธอเป็นมนุษย์และไม่คิดว่าเธอเป็นอสูรเพราะเลือดของตระกูลอสูร นี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เจ้าเป็นมนุษย์ที่แปลกมากเช่นกันดูเหมือนว่าเจ้าไม่ได้ละทิ้งความเป็นมนุษย์เพราะความอ่อนแอของมนุษย์แต่เจ้ากลับระบุตัวที่เป็นมนุษย์ของเจ้าข้าจึงไม่เข้าใจ เสี่ยวซานมองไปที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พูดว่าภรรยาของท่านพูดถูกในความคิดของข้ามนุษย์คือจิตวิญญาณ ของทุกสิ่งใช่ในโลกใบนี้มนุษย์ไม่มีพรสวรรค์ที่ทรงพลังแต่มนุษย์มีความสามารถที่จะยอมรับพรสวรรค์ใดๆก็ตาม ข้ารู้ว่าทำไมดาวฟาหลันขนาดใหญ่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้เพราะโลกทุกใบคือโลกที่ผู้แข็งแกร่งกินคนอ่อนแอ ดังนั้นข้าจึงเข้าใจว่าทำไมศาลบรรพบุรุษจึงขอให้เสี่ยวเม่กลายเป็นอสูรโดยสมบูรณ์ก่อนที่เธอจะได้เป็นจักรพรรดิ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างเคร่งขรึมในเมื่อเจ้าเข้าใจทุกอย่างแล้วเจ้าจะทำอย่างไร เสี่ยวซานส่ายหัวและกล่าวว่าข้าทำอะไรไม่ได้แล้วแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าไม่สามารถทำอะไรในอนาคต บอกได้สิ่งหนึ่งเหตุผลที่ข้าสามารถบรรลุสุดยอดสายเลือดและในที่สุดก็ได้รับการยอมรับจากโลกของดาวฟาหลันเพราะข้าสัญญากับโลกว่าหากข้ามีความแข็งแกร่งที่เกินระดับของจักรพรรดิในอนาคตข้าจะไม่รบกวนความสมดุลของดาวฟาหลันหรือแม้กระทั่งเพื่อช่วยให้โลกใบนี้รักษาสมดุลได้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าเจ้ากำลังบอกข้าว่าเจ้าจะไม่กำหนดเป้าหมายเป็นอสูรและภูตในอนาคตเหรอ เสี่ยวซานส่ายหัวอีกครั้งและพูดว่าไม่มันไม่ส่งผลกระทบต่อความสมดุลของโลกอย่างที่เจ้าบอกด้วยความเกลียดชังจึงมีการกระทำอยู่เสมอ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าเจ้ากลัวจริงๆว่าข้าจะฆ่าเจ้าตอนนี้ข้าเห็นศักยภาพของสุดยอดเลือดในตัวเจ้าข้ายังปล่อยให้เจ้าเติบโตขึ้นได้เหรอนี่คือศาลบรรพบุรุษเจ้าบินไม่ได้ เสี่ยวซานยังคงส่ายหัวไม่ท่านคิดผิดอีกแล้วประการแรกแม้ว่าที่นี่จะเป็นศาลบรรพบุรุษแต่ถ้าข้ายืนกรานที่จะจากไปก็ไม่มีการดำรงอยู่ที่สามารถหยุดข้าได้ ประการที่สองสำหรับข้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเสี่ยวเม่เธอสบายดีและอารมณ์ของข้ายังคงที่ท่านคงไม่ทำกับข้าง่ายๆเพราะเห็นแก่เธอไม่งั้นท่านคงไม่รอจนถึงตอนนี้ก่อนที่ท่านจะหยุดเราไม่ให้จากไป จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเย็นชาว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าต้องการทำอะไรเพื่อเจ้าจริงๆในตอนนี้ เสี่ยวซานกล่าวว่าถ้าข้าทำทุกอย่างท่านไม่สามารถรับผลที่ตามมาได้เนื่องจากข้าสามารถทำลายโชคส่วนหนึ่งของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ได้ข้าสามารถทำลายโชคของบรรพบุรุษทั้งหมดได้ข้าไม่รู้ว่าท่านเชื่อหรือไม่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ดวงตาของเขาเล็กลงและเขาถามด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำว่าในเวลานี้เจ้ายังกล้าที่จะขู่ข้างั้นหรือ เสี่ยวซานกล่าวว่ามันไม่ใช่การขู่ข้าแค่บอกความจริง เหตุผลที่ข้าไม่ทำลายโชคทั้งหมดของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์เพราะข้าไม่ต้องการให้ทั้งทวีปนางฟ้าถูกทำลายมิฉะนั้นตอนจบจะแตกต่างออกไปในครั้งนี้ แน่นอนข้าไม่ปฏิเสธนี่เป็นเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ของเราอาศัยอยู่ในส่วนต่างๆของทวีป ถ้าข้าออกไปกับเสี่ยวเม่จริงๆแล้วจะไม่มีช่องว่างสำหรับการเปลี่ยนแปลงระหว่างเราในอนาคต ดังนั้นเมื่อข้ากลับมาพร้อมกับเสี่ยวเม่เธอจะยังคงเป็นเจ้าเมืองเคเรอหลี่และข้าจะช่วยเหลือเธอต่อไปในอนาคตเธอไม่ใช่อสูรเธอจะเป็นมนุษย์ตลอดไปข้าด้วย เมื่อฟังคำพูดที่รุนแรงของเสี่ยวซานดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ถ้าอย่างนั้นถ้าข้าปล่อยเจ้าไปฆ่าทิ้งศัตรูไว้ให้กับสำนักบรรพบุรุษไม่ใช่หรือ เสี่ยวซานยิ้มอย่างสดใสและกล่าวว่าใช่นั่นแหละและข้าต้องการการสนับสนุนจากท่านในอนาคตท่านอยู่เคียงข้างเรา ถ้าจำไม่ผิดจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่น่าจะขอให้ท่านลงมือตอนที่เขาโจมตีนิคมของมนุษย์ แต่เขาเป็นคนที่ลงมือในที่สุดท่านไม่อยากถูกเสี่ยวเม่และป้าซูฉินเกลียด การที่ท่านให้ความสำคัญกับความรักในครอบครัวเป็นเหตุผลพื้นฐานว่าทำไมข้าถึงพาเสี่ยวเม่กลับมา ไม่เช่นนั้นข้าจะไม่พาเธอกลับมาเลยดังนั้นข้าจึงสรุปว่าท่านจะไม่ฆ่าเธอท้ายที่สุดเธอเป็นหลานสาวโดยตรงของท่านและแท้จริงแล้วเป็นมรดกทางสายเลือดเดียวของท่าน ความหนาวเย็นในสายตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น รู้ไหมข้าอยากฆ่าเจ้าให้มากกว่านี้ไม่ว่าเจ้าหรือผู้ชายคนนั้นหวังชิงคนอย่างเจ้าไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ เสี่ยวซานพูดฟังข้านะเมื่อท่านค้นพบสุดยอดสายเลือดของข้าแล้วเช่นนั้นก็เท่ากับรู้ความลับที่สำคัญที่สุดของเรา ดังนั้นท่านต้องยืนข้างเราข้าอยากถามท่านว่าสายเลือดกลายพันธุ์ของท่านมาจากไหนในตอนนั้น ส่วนเวลาที่ท่านเพิ่งเกิดเผ่าของท่านเป็นยังไงบ้างตระกูลอสูรพยัคฆ์ปฏิบัติต่อท่านหรือไม่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ไม่คิดว่าเสี่ยวซานจะถามคำถามเช่นนี้เขาอดไม่ได้ที่มีใบหน้าเปลี่ยนไปเหลือบมองเป็นเวลาหนึ่งภาพบางภาพแวบเข้ามาในหัวของเขา บทที่763ป้าคริสตัน เสี่ยวซานกล่าวว่าข้ารู้จักคนของตระกูลพยัคฆ์ผสมและข้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขาพวกเขาไม่เคยได้รับการยอมรับจากสิงโตและตระกูลพยัคฆ์ก็เพราะเป็นเลือดผสม ท่านเป็นมนุษย์กลายพันธุ์และเมื่อท่านเกิดข้าเกรงว่าท่านจะถูกมองว่าเป็นคนต่างเผ่าท่านมีช่วงเวลาดีๆหรือไม่จนกระทั่งท่านแสดงความสามารถพิเศษออกมา แล้วท่านล่ะคิดจริงหรือคิดว่าในโลกนี้ท่านมีเผ่าพันธุ์ที่แท้จริงหรือไม่ท่านไม่มี ข้าเชื่อว่าเผ่าอสูรพยัคฆ์ต้องใช้วิธีการมากมายและพบคู่สมรสมากมายสำหรับท่าน อย่างไรก็ตามเราทุกคนทราบดีว่าการมีลูกหลานเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องยากสำหรับท่านดังนั้นท่านจึงเป็นพยัคฆ์ขาวเพียงตัวเดียวและไม่มีกลุ่มพยัคฆ์ขาวเหตุผลที่คุณหวงแหนเสี่ยวเม่และป้าซูฉินมากก็เพราะพวกเขาเป็นลูกหลานเพียงคนเดียวของท่านมีมรดกทางสายเลือดของท่านและมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่เป็นญาติของท่าน ถ้าข้าบอกท่านในอนาคตข้าจะพาพวกเขาออกจากโลกใบนี้และไปที่โลกที่สูงขึ้น ซึ่งพวกเขาจะเป็นอมตะและข้าสามารถไปกับท่านได้ ท่านเต็มใจจะไปไหม เสี่ยวซานเขย่าศีรษะเขาและกล่าวว่าข้อเท็จจริงดังกว่าคำพูดข้าจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าสิ่งที่ข้าพูดนั้นเป็นไปได้ เมื่อกล่าวมีแสงและเงาปรากฏขึ้นข้างหลังเสี่ยวซานและวงล้อแสงที่ปรากฏขึ้นระหว่างการต่อสู้กับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง จักรพรรดิย่าเงินครามนั่งอยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยรอยประทับอันยิ่งใหญ่8อัน ในเวลาเดียวกันท่ามกลางรอยประทับอันยิ่งใหญ่ทั้ง8ประกายเล็กๆก็สว่างขึ้นกลายเป็นร่างและปรากฏตัวต่อหน้าเสี่ยวซาน ผมยาวใสดุจคริสตัลร่างกายโปร่งแสงราวกับแกะสลักจากคริสตัลทั้งตัวแม้แต่เม่กงจื่อก็เห็นจริงๆเป็นครั้งแรก ผู้หญิงคนนี้ที่ดูอายุแค่12หรือ13ปีมีความสวยงามอย่างยิ่งและมีออร่าที่ไร้ตัวตน นี่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตื่นตัวและมองจิงจิงด้วยสายตาที่เร่าร้อน จิงจิงหันไปมองเสี่ยวซานและกล่าวว่าที่จริงแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้สำหรับมนุษย์เจ้าไม่สามารถถือเป็นมนุษย์ได้เลยใช่ไหม เสี่ยวซานตอบว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ข้าก็เป็นมนุษย์เพราะข้าเป็นมนุษย์ จึงสามารถไปถึงที่ที่ข้าอยู่ ได้ข้าขึ้นรถคันเดียวกันกับเจ้าแล้วและข้าจะช่วยเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไปหูเจ้าไม่รู้จักป้าคริสตัลของเจ้าเหรอม่านตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ไปหูหดตัวลงทันทีเมื่อเขาได้ยินคำว่า ป้าคริสตัล เขาก็ก้าวถอยหลังและเคาะโต๊ะข้างหลังเขาโดยไม่รู้ตัว ทุบตีเจ้าเดือนกว่าๆเพียงเพื่อให้เจ้าหมดปัญหานี้แม้จะอายุเท่านี้เจ้าก็ยังเหมือนเดิม เจ้าจริงๆจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวรู้สึกเหลือเชื่อแต่ที่จริงแล้วเขาเชื่ออย่างนั้นแล้ว เพราะชื่อของป้าคริสตัลก็ต่อเมื่อทั้งสองพบกันเพียงลำพังอสูรคริสตัลนั่นคือจักรพรรดิเรียกตัวเองว่าอย่างไรในใจของเขาสถานะของจักรพรรดิอสูรคริสตัลนั้นสูงส่งมาก มิฉะนั้นป้าของเจ้าข้าจะไม่ตายง่ายๆอย่างนั้นเหรอเจ้าเชื่อในสิ่งที่เขาพูด อย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าอยู่ในร่างเดียวเหมือนกับเจ้าจะยังเด็กแต่เจ้าก็เห็นจุดจบของข้าด้วยไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะต้องจัดการกับปัญหาของอายุขัยที่ถูกจำกัดไว้ทำไมเจ้าไม่มากับเรา จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึงเขาคิดว่าเขาเข้าใจว่าสุดยอดสายเลือดของเสี่ยวซานซึ่งเป็นภัยพิบัติที่น่าสะพรึงกลัวนั้นถูกรวบรวมโดยเสี่ยวซานและจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ทำให้เธอยอมรับได้ง่ายขึ้น ใช่แล้วมีเพียงมหาอำนาจอย่างจักรพรรดิอสูรคริสตัลเท่านั้นที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่น่าสะพรึงกลัวได้ ยังไม่ตายป้าคริสตัลไม่ได้ตายจริงๆแต่เกิดใหม่และดูเหมือนว่าเธอจะบุกเข้าไปในร่างของเสี่ยวซานไม่น่าแปลกใจเลยที่เด็กคนนี้จะต้านทานการโจมตีของเขาก่อนหน้านี้และเขาเพิ่งเสร็จสิ้นภัยพิบัติ ในเวลานี้หัวใจของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็วุ่นวายเล็กน้อย เสี่ยวซานถอนหายใจเบาๆและพูดว่าข้าไม่อยากบอกเจ้าเร็วนักเพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันข้าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ฝ่าบาทไปหูเจ้าเป็นตาของเสี่ยวเม่ดังนั้นข้ายินดีที่จะบอกเจ้าได้ทุกอย่าง ไม่ต้องรีบตอบข้าเสี่ยวเม่จะอยู่กับเจ้าต่อไปข้าจะกลับไปที่เมืองเคเรหลี่เพื่อดูแลผลที่ตามมาแล้วมารับเธอข้าหวังว่าเจ้าจะคิดให้กระจ่างในช่วงนี้ได้ ถ้าเสี่ยวซานแค่พูดพื้นฐานแล้วจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่จะไม่เชื่อเลยเป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับโลกใบอื่น อย่างไรก็ตามเมื่อจักรพรรดิอสูรคริสตัลปรากฏตัวขึ้นจะแตกต่างกันจักรพรรดิอสูรคริสตัลมีสถานะที่สูงมากในหัวใจของจักรพรรดิทั้งหมดจักรพรรดิเกือบทั้งหมดมีสถานะที่สูงมากทุกคนโดยเฉพาะจักรพรรดิอสูรใหญ่แห่งจักรวรรดิเทียนอยู่ได้รับประโยชน์จากเธอในตอนนั้น จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกลายเป็นจักรพรรดิที่มีออร่าสังหารจึงมักเกิดขึ้นที่เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้จักรพรรดิอสูรคริสตัลเธอทุบตีเขาเป็นเวลา1 เดือนติดต่อกันช่วยให้ออร่าสังหารของเขามีเสถียรภาพและสร้างออร่าสังหารของเขาให้สามารถควบคุมได้มากขึ้น และนั่นคือวิธีที่เขากลายเป็นจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ดังนั้นสำหรับจักรพรรดิอสูรคริสตัลเขารู้สึกขอบคุณมาก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่าผู้ริเริ่มภัยพิบัติคือจักรพรรดิอสูรคริสตัลจักรพรรดิทั้งหมดที่อยู่ในปัจจุบันไม่ได้พูดอะไรกับเธอเพราะอิทธิพลของจักรพรรดิอสูรคริสตัลนั้นยิ่งใหญ่เกินไป จิงจิงมองไปที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และพูดอย่างโกรธเคืองว่าทำไมเจ้าถึงลังเลเจ้าไม่คิดว่ารถคันนี้ดีมากเหรอ เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าค่าจ่ายไปเท่าไหร่เพื่อขึ้นรถเสี่ยวซานนั้นดีกว่าเจ้า เขาจะแข็งแกร่งขึ้นเขาเป็นคนที่มีแนวโน้มมากที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบมา สำหรับสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในอนาคตเจ้าจะเห็นนอกจากนี้แม้ว่าเจ้าจะไม่ต้องการก็อย่ามายืนขวางทางเราและข้าอยู่ตอนนี้ที่แน่ชัดคือถ้าเขาต้องการฆ่าเจ้าทุกวิถีทางเจ้าจะตายอย่ามองว่าเขาเป็นคนระดับล่างแต่เขาทำได้ แค่นั้นแหละข้าจะไปกลับไปนอนเถอะจิงจิงพูดจบจิงจิงกลายเป็นประกายแสงและรวมเข้ากับวงล้อแสงด้านหลังเสี่ยวซาน ต่อหน้าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวและเม่ยกงจื่อในที่สุดเธอก็ไม่ได้เรียกเสี่ยวซานว่าพ่อ มิฉะนั้นมันจะทำลายความรู้ความเข้าใจของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวมากยิ่งขึ้น ดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่มองเสี่ยวซานเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คำพูดของจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ในตอนนี้ดูเหมือนจะบอกเป็นในว่าคราวนี้การก้าวข้ามความก้าวหน้าและสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาล้วนถูกครอบงำโดยมนุษย์ผู้นี้ไม่ใช่เธอกุมอำนาจ จักรพรรดิอสูรคริสตัลไม่ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนแต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวสามารถได้ยินความเคารพของจักรพรรดิอสูรคริสตัลที่มีต่อเสี่ยวซาน ในชั่วพริบตาหัวใจของเขาก็สับสนวุ่นวายและรัศมีการสังหารของเขาที่มีต่อเสี่ยวซานก็ลดลงอย่างสมบูรณ์ เสี่ยวซานพูดกับเม่กงจือข้างๆเขาเสี่ยวเม่เจ้าควรอยู่ที่นี่ก่อนถ้าเจ้าตกอยู่ในอันตรายติดต่อข้าแล้วข้าจะรีบมาโดยเร็วที่สุด เม่กงจือกระชับมือของเขาเธอพูดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆก็อย่าเศร้าไปเธอรู้ดีถึงความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยวซานกับสหายเหล่านั้นและตอนนี้เธอไม่รู้ว่ามีคนตายกี่คนในนิคมของมนุษย์ที่เสียชีวิตถ้าเพื่อนหรืออาจารย์เสียชีวิตจริงๆอารมณ์ของเสี่ยวซานจะได้รับผลกระทบอย่างมาก